ษาแล้วเราได้รู้สิ่งหลายอย่างที่เราไม่ได้รู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
จากกูรูที่เขาเรียกว่าได้รับการยอมรับอ่ะ
ครับกูรูระดับประเทศ
ครับผมว่าบางท่านนี่ดังไปถึงเอเชียนะ
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
คือผมอยากจะบอกว่าคือช่วงที่ผมมีกระแสหรือว่าช่วงที่ผมมีการโจมตีต่างๆนะครับเป็นวัย
ครับ
25 เบญจเพสพอดี
ใช่ใช่อาจารย์25พอดี
นะฮะคือเรื่องเบญจเพสเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านนะอายุ
เออใช่
25 ปี ท่านลองคิดตามว่าท่านเคยมีเหตุการณ์อะไรบ้างในชีวิต
ครับมันเป็นความเชื่อที่สังคมไทยปลูกฝังกันมาอยู่แล้ว
ใช่
ครับผม
เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนผมเบญจเพสไงครับแล้วผมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ถ้าคุณเบญจเพสคุณก็จะเข้าใจว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน 80% ในชีวิตคุณ ก็คือหลังจากนี้เนี่ยก็คือผมมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ค่อนข้างถึงเกี่ยวกับชีวิตนะฮะก็คือมีการนอนหลับไป3วันนะครับแต่หัวใจยังเต้นอยู่นะครับแล้วก็ช่วงที่ผมหลับไป3วันเนี่ยจิตวิญญาณของผมเนี่ยได้กลับคืนสู่ธรรมชาติหรือกลับสู่จักรวาลภพ ทำให้ผมได้เข้าไปสื่อสารกับมิติต่างๆแล้วก็ได้นำความรู้จากจักรวาลเนี่ยลงมาบนโลกมนุษย์
ครับ
แล้วก็มาเขียนคลื่นถ้าพี่ชาติจัดรายการอยู่ช่วงหนึ่งกับผมอะ
ครับครับ
ที่ผมจะเอากระดาษสีขาวมาแล้วก็เป็นที่กระแสวิจารณ์ในอินเทอร์เน็ตมากด้วยเรื่องนี้ที่ผมเขียนคลื่นบนกระดาษและทำนายเรื่องต่างๆก็จะใช้การเขียนคลื่นเนี่ยผ่านกระดานขาวซึ่งเขียนอะไรไม่สามารถอธิบายได้แต่มันเป็นลักษณะเหมือนคลื่น
ครับครับ
ความถี่อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเองก็มีหน้าที่แค่เขียนแล้วก็